สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับ ผมจะใช้ Dragon Talon นะครับ แล้วก็นะครับสายคาราเต้ตอนนี้ผมกำลังทำสายคาราเต้ของตัว Dojo Belt นะครับ Dojo Belt ตอนนี้ผมทำถึงสายสีม่วงแล้วนะคะ Purple แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับ ผมจะลงคลิปสอนทำทุกอันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้ผมจะมารีวิว Dragon Talon นะครับ Dragon Talon ตอนรีตอนที่ upgrade แล้วกับยังไม่ได้ upgrade นะครับทุกคน นี่ครับ Dragon Talon ของเรานะครับ ถ้าจะ upgrade นะครับ ทุกคนต้องทำสายโดโจถึงสายสีฟ้าก่อนนะครับ ก็คือสายสีนี้นะครับ ถึงจะ upgrade ได้นะครับ ก็แล้วพอได้เสร็จแล้วนะครับ ก็ต้องมา upgrade กับอุซดนะครับ สไตล์นะครับ อันนี้คือสไตล์เอาสไตล์นะครับ ส่วน upgrade นะครับคืออันนี้นะครับ ผมต้องใช้สิบอันนะครับ แล้วก็ทุกคนจะทำสายโดโจได้ต่อเมื่อทุกคนมี Dragon Talon Mask ครบห้าร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาทำ Blaze กันต่อเลยนะครับ วันนี้ผมทำ max แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำนะครับ อ่านี่ครับ hunt นะครับ แล้วก็มา quest กับตัว Dragon Hunter นะครับ แล้วมันก็จะให้ quest นะครับ อย่างอันนี้ให้เขาไปให้ผมไปฆ่ามอนสามตัวในเกาะ Hydra นะครับ เดี๋ยวบอกนะครับว่าตัวไหน ตัว Hydra Enforcer นะครับ นี่ครับ อยู่ตรงนั้นนะครับ Hydra Enforcer นะครับก็เดี๋ยวเราตีสามตัวกันเลยนะครับ หนึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เอามีลูกไฟแล้วหนึ่งอันนะครับ แต่ละตัวจะให้ลูกไฟมาหนึ่งอันนะครับ ให้เราบินเก็บเลยนะครับ นะครับ เสร็จแล้วนะครับหนึ่ง ก็เก็บสองเลยนะครับเก็บสองเลยนะครับ ตีตัวที่สองเสร็จนะครับ ก็จะมีลูกไฟอีกอันนึงโผล่ขึ้นมานะครับ ตอนนี้ลูกไฟอยู่ตรงกำแพงนะครับ ผมยังไม่เห็นนะครับ นะครับ ลูกไฟมาแล้วนะครับ วิ่งเก็บเลย แล้วก็อีกลูกหนึ่งนะครับ หาก่อนนะครับ อยู่นั่นไงครับ เจอแล้วย่าเจอแล้วนะครับ เย่เก็บเสร็จแล้วนะครับ เก็บเสร็จแล้วก็กลับไปคุยกับ Dragon โดกับ Dragon Hunter อีกรอบนะครับ ดูซิว่าผมมีครบหรือยังครับ Material ของผม อีกอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมกลับไปคุยกับ Dragon Hunter นะครับ แล้วแล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แบบไปเรื่อยๆเลย คุยกับ Dragon Hunter เสร็จแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับพันนะครับ ครั้งนี้ต้องฆ่าเวนอมนะครับ แล้วมันจะให้ภารกิจ มันจะสุ่มภารกิจนะครับ คือฆ่าตัว Hydra Enforcer เวนอม เอ่อ ชื่ออะไรนะครับ เวนอมแอสซาซิ ลันนะครับ ถ้าผมอ่านผิดก็ขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็ ตัว แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็คือทำลายต้นไม้สิบต้นบนเกาะไฮด้านะครับ นี่ครับ ข้องคาตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ สามตัว นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรีวิว ก็เดี๋ยวผมจะ ทำผลมัง เดี๋ยวผมจะโชว์ผลมังกรตอนแปลงร่างมันเอื้อนเลยนะครับ ตอนสีฟ้านะครับ ผลมังกรอีสนะครับ บินไล่เก็บก่อนนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ สองตัวก็เก็บได้เลย โอเคนะครับ แล้วก็ตีอีกสองตัวนะครับ ไล่เสร็จนะครับ พอตีเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ตัวมอนก็จะ drop ลูกไฟมานะครับ หนึ่งอัน แล้วให้เราวิ่งไล่เก็บนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็วิ่งไล่เก็บเลยนะครับ ลูกไฟหายไปไหนนะครับ แย่แล้วผมหาลูกไฟไม่เจอ เอาอย่าลืมครับ ลูกไฟนะครับ มันจะสามารถทะลุได้ทุกอย่างนะครับ ทะลุกำแพงยังได้เลยนะครับ แต่มันจะไม่ค่อยไปไหนนะครับ อยู่แค่ในเกาะไฮด้านี่แหละครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ทุกคนก็สามารถฆ่าพวกนี้แล้วก็เอา เอาตัวนั่นได้เลยนะครับ ตัวของ เจ้าเบลสนะครับ ลูกไฟเบลสนะครับ ที่มอนเล่น อู้ อ่าครับ อ่าลูกไฟหาย รอลูกไฟโผล่ขึ้นมานะครับ อ่า มาอยู่อีก หายไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ค่อยสนใจนะครับ เพราะตอนนี้เรามีครบแล้วนะครับ เราไม่ค่อยต้องการแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมขอเก็บลูกไฟนี้ดีไหมครับ ก็ได้นะครับ แล้วล่ะครับ ผมขอไม่เก็บลูกไฟอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปคุยกับอุซดเลยนะครับ เพราะว่าผม ครับ เอาละครับ ขึ้นมาที่ Dragon Dojo นะครับ คุยกับอูซดนะครับ ผมคิดว่าอูซดคงดีใจที่เขาได้บ้านใหม่ที่อลังการกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นะครับ นี่ครับ Excellent Training นะครับ แล้วก็อย่างนี้นะครับ เขาจะให้ upgrade มานะครับ ก็เดี๋ยว skill แรกนะครับ ผมจะมารีวิวกันนะครับ ตอน upgrade นะครับ ก็เดี๋ยวผมไปรีวิวกับตัวมอนนะครับ นะครับ ต่อยธรรมดาก็ยังเหมือนเดิมนะครับ เป็นทีเล็กออกไปนะครับ skill แรกนะครับ จะเป็นการพุ่งแล้วก็ไปชาร์จแล้วก็ไปเหมือนเดิมนะครับ แต่จะดีก็คือมันจะเผาผลาญนะครับ แบบเผาอะครับ แล้วก็จะเผาประมาณสักสองสามวินะครับ แล้วก็จะ damage แรงขึ้นอย่างมากเลยนะครับ skill สองนะครับที่ปล่อยไปจะเป็นแบบปล่อยไปธรรมดานะครับ แล้วก็สามารถเลี้ยวได้นะครับ สามารถเลี้ยวได้ถ้าอยู่ในมือถือก็หันหน้าจอนะครับ ถ้าอยู่ในคอมก็หันตามเมาส์นะครับ เนี่ยครับนี่คือตอนยังไม่ upgrade นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์ตอน upgrade นะครับ นะครับเรา cooldown แป๊บนึงนะครับ ตอน upgrade สิ่งที่มันทำได้ก็คือนะครับขี่ได้นะครับขี่มังกรนี่ได้นะครับ ขี่ได้ประมาณสี่วินะครับ แล้วมันก็จะปล่อยนะครับ ส่วน skill C นะครับ ตอนนี้มันก็มี damage แล้วก็ลงมาก็มี damage ใช่ไหมครับ แต่ตอนที่ยังไม่ได้ upgrade นะครับ ตอนพุ่งเข้าไปจะไม่มี damage นะครับ ก็สำหรับ Dragon Talon ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันกับการทำเผ่ามังกรนะครับ ก็คลิปนี้ขอไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย